ของเครื่องรีบ้างเขาอยากมุมมองดิ บอกคำที่มีมึนอ่ะ
โอเคค่ะ เรากลับมาพบกับเกมปลาดาว
ไม่ใช่
เฮ้ยป้าเห็นคนเดินอยู่ข้างล่างด้วย เฮ้ย
วิ่
เห็นอะไรบ้างเฮ้ยเฮ้ย นี่คือเกมอะไรคะเนี่ย
หนึ่งสอง
แล้วตัวป้าอยู่ไหน
วิ่
อ๋อต้องกด play ก่อน
จดเพลงก่อนเริ่มไป hard mode
play
hard mode
ระดับเราต้อง hard mode แล้วเหรอเนี่ยป้าเห็นเฮ้ยโอ้โหเป็นฉากนางเงือก เดี๋ยวเรามาดู title ก่อนไหม
อันนี้ title ก่อนหนูจริงๆหนูเล่นไปตั้งนานแล้ว
กัปตันเรือปลาหมึก
ก็คือ
ก็คือใคร นี่มันเป็นปลาหมึก นี่ป้าเดินเรือเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โห อย่างเท่ เห็นข้างหลังด้วยอย่างเท่
เดิน
<laughs> นี่มันเท่เกินไปแล้ว โอ้โห ชุดครบ ชุดครบด้วย ใส่แว่นมาครบ ใส่เสื้อ Roblox ด้วย เอ้า นี่สัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย เออตกใจ เจอเงือก แล้วทำไมคะ เงือกมันเป็นปีศาจแล้วทำไมเงือกหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย
น่ากลัวมากอะ
นี่มันเงือกวันภาษาไทยหรือเปล่า โอ้ป้าเสียหายเสียหาย ชนเขาให้
บาย
ไอ้แล้วป้าตกลงไป เอ้า อ๋อ พอตกมาก็เลยมันเป็นเรื่องราวว่าป้าตกลงมาอยู่ข้างล่างนี้
เห็น
รีโดดดอยๆอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
นี่ไงมันคือมันจะเห็นหน้าปกแถวๆนี้ที่ทำอ่ะ
อ๋อ มันตรงนี้มันคือหน้าปกเหรอ
ใช่แต่เขาเหมือนเขาจะเห็นเราหนึ่งเขาจะเห็น
อ๋อตรงนี้คือหน้าปก
ย่า
อ๋อไม่น่าละพอป้าไปถ่ายป้าจะเห็นตรงนี้ แล้ววัตถุประสงค์ของเกมคืออะไรคะ นี่ไงไอตัวนี้ไงตัวที่โชว์เราอยู่
เขา ไม่ใช่ไปเจอน้ำมันเป็นสีม่วงนี่เป็นสีชมพู
ลองป้าจุด save กดจุด save
มา save ก่อน save ก่อน
แล้วทำไงคะอ๋อ
เขาให้กระโดด obby
มันคือ obby
มีตกไปทีตายอ่ะ
วัตถุประสงค์ของเกมมันก็คือเล่น obby นี่เหรอคะ
ให้ obby ไปทำอะไรสักอย่างกับนายตกตาย
อ๋อ มันคือโหมด hard
ฮาร์ดคือแบบ
ยากเลยมั้ยคะ
ยากมากมากมากอ่ะ
มีสูงกว่า hard ไหม
ไม่มีแล้วไม่มีค่ะ
เอ้ยปาหารแล้วลี่ easy easy
นกกะระดับให้ดีๆ one two three go Robux
มีของอะไร ให้มั่งเนี่ย ต้องใช้ Robux ล้วนๆเลยนะคะ
เชื้อโรค
เบลลี่จะรอดมาไหมเนี่ย มาแล้วตอนนี้เรารอลี่อยู่ โอ้โห นี่ผ่านไปอย่างสุดยอด
ขยะขยะขยะ
นี่เราไปด่านต่อไปกันใช่ไหมคะ
yes yes yes
นี่มันอยู่ในท้องนางเงือกหรือเปล่าเนี่ย
นักเบิร์
อ๋อ มันเป็น obby เอ้ย save แล้ว
save แล้วหยุด
สามารถ ไอ้นี่
เดิน
ทำอะไรเนี่ย
ระวัง
โอ้ยตกใจหมดเลย
ระวังกับระเบิด
ห้ามเหยียบกับระเบิดด้วยเหรอคะ
อันนี้คืออะไรหนูสงสัยขยะ
จุด save อ๋อโอเค easy อ๋อจุดแดงๆนี่คือกับระเบิดเหรอคะ
ไม่เนาะ yes
มีไข่มุกด้วย เราเห็นหน้าจอเดียวกันไหมเนี่ย ไม่เห็นเหรอคะ
ไม่เห็น
ป๊าไม่เห็นลิลลี่เก็บเลย
เห็นปะ
เมื่อกี้แสดงว่าเราเห็นคนละหน้าจอ
อ๋อเห็นคนละจอ
ป่ะ นี่คือเรากำลังอยู่ในท้องของนางเงือก
ไม่ใช่
นี่ลำไส้ลำไส้
ไม่ใช่อันนี้คืออะไรหนูอยากลอง
ไม่ใช่อันนี้ปู เอ้า นี่เหยียบระเบิดทำไม
อ้าวป๊ามันไม่มี save เหรอ
นี่ save อยู่นี่นี่เอาเราเดินมาอีกนิดนึงถึงจะเจอ
อ้าว แป๊บ
save
เราเล่นก่อนนี่คิดว่ามี save
เอ๊ะทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้เดินไปรอสักครู่
อ๋อมันต้องขึ้นห้ามโดนปู
ไม่ได้ปูหนีบขา
โอเค easy โอเค ไปยืนรอ ไปยืนรอ
รีบมาแล้วรีบมาแล้ว
เรีวิ่งกลับมาแล้ว ระวัง save save แล้ว โดดขึ้นมา
เกือบโดนปูหนีบ
ลิลี่อย่าเหยียบ ขึ้นมานี่เลย โอ้โห
อุ้ยเจ็บเจียว
มาจุด save ที่สอง
หัวใจ อุอีอา
อันนี้ ระวังเหยียบระเบิด
ไม่ทัน อุอีอาอีกรอบ
ลี่เหยียบระเบิดทำไม
มองไม่เห็น
เฮ้ยโอ้โห
ปลาหมึก
เรียบร้อย
บาย บายพุตเตอร์
ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
ที่เดิมเฮ้ย
อุ้ยลี่เราโดนมั่วไม่ได้แล้วเว้ยก็
กระโดดชิงไงคุณมด
เหลืออีกสองครั้งตายอ๋อมันไม่ใช่เหลืออีกสองครั้งมันบอกว่าเราตายมาแล้วสองครั้ง
ตายมันจะมาตายติดขาแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหปลาโดนมาได้อย่างเฉียดฉิวเลยนี่
เฮีย
ไม่น่าเชื่อระวังระเบิด
รู้
เข้าไปในลำไส้เอ้ยเจอคนอยู่
What ดี
เพื่อนรอใครเอ้ยได้ achievement เด้งด้วยค่ะเพื่อนรอใคร
อาชิมเด่นที่ไม่เด่น
เพื่อนรอใครอยู่นี่เราไปด่านไหนแล้วกันเนี่ย
ไอ้เงือก นางเงือกนางเงือกมาบอกว่าเขาบอกว่าอะไร
ต้องรอก่อนค่ะ
For me อ๋อตามฉันมา
อ๋อ
For me
follow me
follow me
follow me
ได้ด้วยเงือก
ตามฉันมาจริงด้วยไปไหนเนี่ยลี่
เออว่ายตามเงือกเขาไป
กระโดดไปได้เหรอเอ้ยโอ้โห
ได้เสือ
speed up ตะเดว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 ดูท่าว่ายมาดูท่าว่ายมาเฮ้ยงั้นเราว่ายขึ้นไปข้างบนเลยได้ไหมไม่ได้
เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยลี่มีฉลามเลยอ๋อให้ว่ายหลบ
แต่แล้วมันชอบงับคุณงับงับเอ้ยป๊าป๊ารอรีก่อน
มันก็เป็น obby เหมือนกัน
รีตุย
ไอ้ตัวนี้มันก็เป็น obby เหมือนกันห้ามโดนห้าม
ป๊าป๊ารอรีก่อนรีตุยรีตุยรอรีก่อน
อะไร ไม่ได้ป้าหยุดไม่ได้ เราต้องรีบไปเลย ถ้าหยุดเราจะลอยตกลงไปค่ะ รีบมา
โอเครีบไปแล้วรีบไปได้แล้ว
มาเจอกันเจอกัน ถ้าหยุดเราจะลอยตกลงไปรีบไปเลย
รีบไปแล้วรีบมารีบมาอยู่
ตามมาตามมาลิลี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่รีบเข้าไปข้างในตั้งนานแล้วป๊าป๊ามองเห็นคนเราจอกับลี่
เอ้าทำไมปลาเข้าไปข้างในไม่ได้อ่ะ
เลยรีบทำให้มารีเล่นคอมแบบเปล่า
เอามาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ให้หยุดกดไปอยู่ค้างไว้
กดมันอยู่ค้างไว้โอ้โหโดนดูดเข้าไป โอ้ปลานึกว่าต้องไปไฟมันโดนดูดเข้าไป มาแล้วปลามาแล้วโอ้โหสีสันสุดยอด
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
ที่ไหนคือที่นี่
เอ้ย
อันนี้คือ checkpoint
ปลาไหลไฟฟ้าโมเดลลี่เหรอ จากเรื่องหนังแอเรียลอ่ะรู้จักปะ
เอเรียลไม่รู้จัก
แอเรียล
รู้จักแต่ระเบิด ระเบิดเต็มไปหมด
คนละระเบิด ไอ้กิ้งมาโกมาเอ๊ะโดนนางเงือกงัดหาง
ระเบิดเต็มไปหมด มีแมงกะพรุนด้วย
ป๊าป๊าเราต้องไปเก็บหอยมดก่อนหอยมดโคตรเก็บ
ไข่มดเนี่ยไข่แมงกะพรุน
กิ้งมาโกมังเกะ
ไข่มุก นี่ไงไข่มุก
ย่า
อ้าว
โดนปลาไหลไฟฟ้ามันเละตาย
อ๋อปลาไหลไฟฟ้ามันขยับตัวไปเรื่อยๆด้วยเหรอเนี่ย
เย้
ปลาได้ยินเป็นไข่มดปลาว่าไข่มดที่ไหนนะมันไข่มุก
เล่นมุก
อ้าวแล้วลี่เราไปทางไหนน่ะ
จะเห็นท่ออุโมงค์ไปตามลูกศรไป
นู่นนะ ตามลูกศร ไหนลูกศรนี่ไงอุโมงค์โอเคเจอลี่แล้วไป เราเข้ามาในลำไส้ของนางเงือกอีกแล้ว
ไม่ใช่
มีจุด
เว้
save ไปเรียบร้อย โอ้โหตัวเริ่มตัวเริ่มตัวเริ่มรอด
ก็ตก
รอด นี่เข้าจุด save วิ่งเข้าลำไส้
ไม่ใช่ลำไส้มาคือ
อันนี้เขาไปได้ทางซ้ายทางขวาไปทางไหนทางซ้าย
ลองซ้ายขวา
เราตามลิลลี่ไป ลี่รู้ได้ไงว่าเป็นทางนี้
เดา
ตัวเท่าเอ้ย
ถ้าถูกขึ้นมาคือฉลาดมากเลย
ถ้าผิดขึ้นมา
แบบนะ
เรียบร้อย
ป้าวิธีฉลาดเขาให้
เราให้วิ่งกลับเลยใช่ไหม
มองลงไปข้างล่างเขาให้มองลงไปข้างล่างก่อนวิธีฉลาดเข้าใจบอ
อ๋อ กระโดดเอ้ยมายัง
ฉลาดเขาให้มองไปข้างล่างค่ะ
นี่แหละป้าว้าฟรีเลย โอ้โหวิ่งล่วงไปนู่นเลย
รีบถ้ารีบหยุดป๊าป๊าต้องหยุดตามรีบ
โอ้โหป้าว่ายน้ำฉิว
รอรีบดูก่อน
มาตรงจุด checkpoint
เช็คสะพอย เอ้ย
checkpoint ก่อนเลยเอ้ามัน
อันนี้อะไรเนี่ย
เช็คยังเนี่ย
กุญแจมันล็อกอ่ะ
มันเช็คยังเนี่ยป้าเอาหน้าทิ่มเข้าไปแล้วเมื่อกี้
เช็คแล้วเช็คแล้วป้าเขาเรียกว่าเช็คแล้ว no no no
เอ้ยสมบัติ
no bye ป๊าป๊าอย่า
สมบัติเขาบอกให้คลิกเอ้ยได้จริง
ได้
แต่ต้องใช้เงินซื้อ
Robux เหรอ
ใช่ นี่เขาให้ไปไหนเนี่ย
แล้วเขาหากุญแจ
กุญแจ
กุญแจมันจะอยู่ในหีบสมบัติแต่ละหีบ
มาเจอแล้ว
เจอกุญแจแล้วเหรอ
หีบสมบัติ
เจออะไรมา
ไม่มีอะไรเลย เขาบอกให้ใช้เมาส์คลิกอ่ะเจอแล้วนี่
เจออะไร
เปิดแล้ว
เจออะไร
เงิน
นี่ก็ไปตายกับป้าเลย
งั้นเราก็ต้องไปหีบสมบัตินี้สมบัตินี้ยังไม่เปิด
สมบัติที่หนูก็ไม่เปิด
เปิดมาเอาเปิดผิดด้าน
ไม่เจอ โอ๊ย
ป๋าเจอ
เจอ
กุญแจยักษ์
ไม่ใช่ฮะ
ป๋าถือมาแล้ว
จริงเหรอ
นี่ไง
ทำไมเรียกไม่เจอเลยอ่ะ
มันเปิดเองอัตโนมัติไหมนี่
มั้งนะ
ไหนประตูอยู่ตรงไหน
อ๋อได้เจอแล้วได้ถือกุญแจแล้วมาแล้ว
ป๋าถือกุญแจมาเปิด ประตูป๋าเปิดได้แล้ว
เปิดประตู
ไป
แล้วก็เปิดได้แล้ว
จุด save เอ้ยเฮ้ย ไอ้หนามทิ่มป๋าตายเลยอ่ะ
yes ป้าห้ามโดนหนามหนาม
สองครั้งด้วย
ป้าไม่ดูเหรอมันคือมันแม่น มันเป็นหอยแม่น
เอาแล้ว รีตายสองรอบแล้วเมื่อกี้เนี่ยปลาเห็น
ที่ดี อะไรแต่แค่หนึ่งรอบ
ปลาว่ายอุตลุดเลยว่ายแบบทางเรียบดูจรวดทางเรียบจรวดทางเรียบดู จรวดทางเรียบจรวดทางเรียบ จรวดทางเรียบมาถึง checkpoint
เช็ค
นี่มาอย่างต้องเป็นจรวดทางเรียบจรวดทางเรียบเอาวิ่งวิ่งนะ
อันนี้อะไร
ไอ้กลิ่นหึงหึงนี่มันคืออะไรเนี่ยขี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ป้า
เนี่ย
โอเคปลาไหลไฟฟ้าปะ
อย่าไปโดนมันช็อต เอ้ยด่านนี้มันง่ายขนาดนี้เหรอวิ่งผ่านเฉยๆผ่านเลยเหรอ
กี่นาทีแล้ว
easy ครับเอ้ย บอสเหรอ นี่ไง mermaid
Help me Help me
ใช่ฉันโดนกับดักช่วยฉันด้วย trap ไหนอะบอส
นู่นไงข้างล่างอะ
นี่มันคือบอสใช่ไหม
ไม่ใช่
save ก่อน
ลงไปข้างล่าง save save แล้ววิ่ง
save แล้ววิ่งวิ่งนี่นะไป
save แล้วลงไปข้างล่าง แล้วห้ามโดนสีเขียวนะรู้ใช่ไหมถ้าโดนสีเขียวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โห
หนูง่ายมากเลยสลับดูอ่ะโอ้ยจิบจิบจิบ
แล้ว เราจะหลุดได้ไง
โอ้ยลงไปช่วยนางเงือกก่อน
นี่มันเหมือนนี่เลยปราสาทไร้ขอบเขต เฮ้ย ป้าโดนได้ไงป้าไม่โดนนะน่ะทำไมมันตัวแยก เฮ้ยลี่เป็นที่หนึ่งเลยอ่ะ
ที่
น่าเห็นไหมรูปลี่
เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้เขาบอก
แซง รูปลี่แซงป้ายังไม่ได้ลงไป
แล้วลงไปอ่านให้ด้วย
ได้
นั่งเรือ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 
เฮ้ย ป้าโดนอะไรลี่ ป้าโดนอะไรก็ไม่รู้
นั่งเรือกันเถอะ
ป้าโดดไกลๆหน่อยแล้วกัน
นั่งเรือเฮ้ย
นี่มันโดด
นี่จะเงือก
ลงมาปราสาทไร้ขอบเขตชัดๆ โอ้โห โอ้โหโด เลย <laughs> ถึงแล้วค่ะ ลงมาตรงลี่พอดีเป๊ะไหนจุด save อยู่ไหน
จะ save ตรงกลางนี้
เอาเจอแล้วโอ้โห cutscene มาแล้ว
เขาบอกว่าอะไรอ่านให้ด้วยอ่านให้ด้วย
Please save me แปลว่า กรุณาช่วยฉันด้วย
ป้า What
เอา
is that
มันลอย
ป้า What is that
ตัวอะไรอ่ะ
นางเงือกป้าขึ้นเรือขึ้นเรือ
ปะพายังไม่เห็น ขึ้นเรือ
ขับเรือเองขับเรือเอง
เห็นแล้ว อ๋อต้องขับเรือเองด้วย
โกโม
โอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้ โห โอ้
แล้วต้องไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ทางไหนก็ได้ตามใจเถอะแต่อย่าไปดูเลย
ไปทางซ้ายทางขวาล่ะ
โอ้โห โอ้โห เออ
เออ
ห้ามโดนห้ามโดนเออ
ห้ามโดนพิษโดนทุกอย่างเลยมันยากไปหรือเปล่าเนี่ย
ยากโคตรอ่ะหนูขับรถไม่เป็น
เอาถอย
หนูขับรถไม่เป็นอ่ะคล้ายๆขับรถมั้ง
ค่อยๆไปได้ไหม
หนูขับ
โหคูโด
โหโหว ซื้อว่าเต้ขับ
โดนแล้วไปแบบช้าๆได้ไหม
ป๊าป๊าโคตรตึงอ่ะ
ยังตึง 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 เฮ้ยรอดมาแบบเฉียดฉิว
ป๊าป๊า ทำได้ไง
ปามาแล้วนี่
หนึ่งทำไม่ได้
ปาโดนดูดเข้าช่องมา
ทางไหน
ตรงทางขวา
ทางขวา ป๊าป๊าชี้ชี้ชี้
ทางขวา ทางขวาคือทางนู้นค่ะ
ย่า
ทางขวาคือมือที่ฉีดตูด
เฮ้ยไม่ใช่
มือที่ถือที่ฉีดตูดคือทางขวา ไปยืนรออยู่ตรงจุด save
ย่า
นั่นแหละนั่นแหละระวังระวังช้าๆ
bye bye
โอ้ยวิ่งไปชนระเบิดทำไม
<laughs> หนูขับไม่เป็นอ่ะ ขับให้หน่อยขับไม่เป็น
ก็ช้าๆมาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
นี่โชว์ความพิสดาร
ไอ้นี่เข้าไปในหามันทำไม
ไม่ตายเลย
ไม่ตายแล้วตรงไป
อ่ะตัวอะไรตายทิ้งนะ
อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวงั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะครบ12นาทีแล้วเราไปรอเดี๋ยวไปลองลิลลี่ก่อนพาลิลลี่ขับเรือออกมาก่อนค่ะสำหรับวันนี้ฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจปาหนูกับปาด้วยค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราค่อยมาช่วยนางเงือกกันต่อนะคะ
ช่วยนางเงือกหน่อยหนูโดนปลาไหลกินตูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ